สวัสดีครับวันนี้มาพบพ่อกับบ่าวสตึกพาเลาะครับมาพบพบพ่อช่องบ่าวสตึกพาเลาะครับวันนี้จะพามาแย่ไข่มดแดงครับผม ครับ เห็นไว้แล้วครับผมห้างหนึ่ง ครับ เบิ่งมันสิได้บ่มันสิบ่ได้ครับ มา ตับไปก่อนอ่ะ ครับโอ้ คุณครับคุณครับ โอ้ โอ้โอ้นี่ยังรถน่ะ
น้ำ
คุณครับโอ้
แค่นี้พอ
ไป ได้วะเดี๋ยวลองเบิ่งเบิ่ง
อ้าวติดยัง
เอาเอาลงมาได้แล้วตอนนี้เอาครับโอ้ ได้ไหลบ่ ได้บ่ได้บ่ เอาลงมาแล้ว อึ๊บ ได้เบิ่งครับ โอ้คืออยู่ครับห้างนี้ได้น้อยนึงครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปทางไม้ครับผมเอาไปแล้วครับนี่ห้างหนึ่งแล้วครับผม เบิ่งสิได้บ่
ได้อยู่แต่ว่า
มามาเนาะห้างนี้
มันตก บ่ได้ดอกเลย มันตกมาละ มีอยู่แต่ว่าหัน บ่ฮอด
ล้นเบิดแล้วครับทางเขาบ่ได้ นี่ครับไม้กับห้างหนึ่งครับ เอาเอาได้บ่เนาะ หมานมาเนาะมื้อนี้เออเออหอดบ่ บ่ได้เอาเหลี่ยมไม้เหลี่ยมไม้
บ่มี
เอาเอาทางพุ่นห้างนั้นมีบ่ห้างนั้น มีบ่
เขาบ่ได้
ขอได้ตัว ยกขึ้นยกขึ้นก่อน
เอา ฮะ
ยกขึ้นก่อน
เอาเอาแต่เฮ็ดเบิ่ง
อ่ะถือ
อันหนึ่ง
หล่นไปละ อ๋อครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนีนะครับนี่ครับได้สำนีครับผม เอาไว้คลิปหน้าครับ จังสิพาไปทางใดครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ